ยิ้ม อือ <laughs> ยิ้ม ยิ้มแล้วล่ะ ใหญ่ๆ เฮามื้อนี้เฮามี เฮามีกำลังใจสองคนนี้เฮามีกำลังใจมื้อนี้เฮามีคนมาให้กำลังใจ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อ เมื่อกี้ทุกคนเห็นเฮาพาฟืนไปเมื่อกี้แล้วทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮาก็พาแล้วแล้วทุกคนนี่ อันนี้ก็คือฟืนที่เฮาพาเมื่อกี้เนาะทุกคนเนาะ ก่อนสิแล้วพี่น้อง โอ้ เมื่อยแฮง ถึงว่าเฮาสิเป็นผู้หญิงที่เบาบาง แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เป็นผู้หญิงที่อ่อนแอเด้อทุกคนเด้อ <laughs> พาฟืนด่วนบักใหญ่ๆใส่เอาใส่เอาก็คือฟืนนี่เอามาแต่บ้านเนาะทุกคนเนาะเอามาดัง เอามาดังอยู่ห้องแถวนี่แหละ เนื่องจากว่าใส่ใส่อ่าไฟฟ้านะมันกระแพงจังซี่นะทุกคนไฟมาแต่ละเดือนนะอยู่ห้องแถวซื้อได้เดือนนึงนะฮอด สามสี่ แสนพี่น้องโอ้ยจะบ้าตายจ่ายหาเงินมาจ่ายค่าไฟกับค่าห้องนี่ก็หมดแล้วบ่ได้ใช้จ่ายอันเดียวเลยทุกคนก็เลยว่าเอาฟืนมาแต่บ้านพุ่นเลยเนาะเอาฟืนมาแต่บ้านแล้วก็มาดังเตาเอาจังซี่ทุกคนได้ลดค่าใช้จ่ายไปหน่อยนึง และซึ่งมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นมือดีมือสั่นวันงามเป็นมือครบรอบสองปีของหลานน้องแฝดทุกคนเนาะหลานคนแรกเลยทุกคนตอนนี้ได้สองปีแล้วนั่นก็คือเท้าไปอั้นนั่นเองเนาะทุกคนเนาะหรือว่าไอ้ตัวเล็กหลายๆคนมักฮ้องกันนั่นเองเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เพิ่นก็ครบหนึ่งปีเอ้ยสองปีแล้วพี่น้องก็คือ เพิ่นเกิดเดือนอ่าเดือนวันที่หนึ่งเดือนตุลาเนาะพี่น้องเนาะและตอนนี้ก็คือวันที่สองแล้วมื้อนี้นะพี่น้องซึ่งเขาสิเฮ็ดย้อนหลังให้เพิ่นแล้วเขาสิเฮ็ดเค้กปีโป้เอาเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าได้พาฟืนไปดังแล้วสิไปเฮ็ดเค้กไปทุกคนเดี๋ยวเราสิไปเริ่มเฮ็ดเค้กกันก่อนตอนนี้นะซึ่งเราสิเฮ็ดงานเลี้ยงฉลองเล็กๆน้อยๆให้หลานซื่อๆแล้วก็ให้หลานเป่าเค้กเนาะมื้อวานนี้ซึ่งมื้อวานนี้แฮ่ว่าสิเฮ็ดมื้อวานนี้แต่ว่ามื้อวานน้องอยู่ไปเวียกเลยว่าบ่ทันได้เฮ็ดซ้ำทุกคนแล้วมื้อนี้สิมาเฮ็ดย้อนหลังให้เพิ่นอ่ะมีอ่าก็สิ เฮ็ดหยังแล้วผู้ใดสิมาผู้ใดเออสิเฮ็ดหยังกินแล้วผู้ใดสิมาร่วมนำเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวลุ้นกันอีกทีตอนนี้ก็คือสิพาทุกคนไปหอบฟืนเข้าไปเมียนในก่อนคันเอาไว้อยู่นอกก็บ่เหลือพี่น้องเหลือแต่หอย หลังจากที่เฮาหอบฟืนแล้วเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็พากันไปตลาดเนาะทุกคนเนาะนี่กองบ่เริ่มเทิมเลยทุกคนมีทั้งผักมีทั้งอ่าฮอทดอกลูกชิ้น เห็ดเข็ม หลายอันแน่เนาะทุกคนเนาะอยู่นี่มีส่วนหลายหลักๆก็สิเป็นเน้นผักเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> เน้นผักเพราะว่าอ่าผักนี่นะทุกคนก็บ่แม่นถึกๆเดี๋ยวอยู่อยู่ห่างฝั่งลาวเฮาเดี๋ยวนี้นะผักบงโลสี่สิบพันกีบประมาณ โลหกสิบเจ็ดสิบบาทเนาะทุกคนเนาะตัวโลนึงเอ้ยบ่แม่น เอ้ยถึกแล้วทุกคนถึกละผักหอมกะโลสี่สิบโอ้ยแพงแฮงทุกคน อันนี้นะทุกคนฮอนดอกซีดอันนี้นะอยู่บ่อนอื่นขายกันจังใดคืออยู่บ่อนน้องแฟดขายนี่แม่นถุงหนึงห้าสิบบางตลาดก็สี่สิบห้าจังซี่นะ ตลาดนะบ่ได้คือกันอีกใด บางตลาดสี่สิบห้าบางตลาดแพงบางตลาดอีกถูกทุกคนงบตัวนี้ทุกคนฮู้บ่หมดเท่าไหร่เนี่ยน้อยเดียวเดี๋ยวนี้นะเน้นตะภาพนี่นะหมดสามแสนกว่าๆเกือบฮอดสี่แสนนะพี่น้องซำนี้ซื่อๆเดี๋ยวนี้นะ มามื้อนี้เฮาก็คือสิเฮ็ดจุ่มจีนกินเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดจุ่มจีนกินเลี้ยง อ่าสิมีอ้ายแล้วก็พี่สะใภ้แล้วก็ ห้องแม่ออดี้มากินเนาะทุกคนเนาะอืมเดี๋ยวน้องยูจัดการล้างอนามัยก่อนเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงเนาะ พี่น้องตอนนี้ก็คือเฮาบ่ได้เฮ็ดน้ำหวานเด้อเนาะก็คือเฮาสิเฮ็ดเค้กนั่นเองนะทุกคนสิเฮ็ดเค้กเป่าให้หลานสิเป็นเค้กอ่าปิโป้นั่นเองนะทุกคนเค้กปิโป้กะทิ
ที่จริง ที่จริงเขาประสบกะทินี่ที่เห็นเห็นปีโป้เลย
อืม
ครั้งแรกพี่น้อง
เฮ็ดครั้งแรก
สิสิเป็นยังไงวะ
วันสิแซ่บบ่สิเป็นจังใดพี่น้องเฮามาเบิ่งกัน ซึ่งหลานหั้นน่ะเป็นหวัดเป็นไอเนาะทุกคนเนาะคันถ้าเฮาเฮาสิให้กินเค้กขณะที่มันมีอันเดี๋ยวก็เขาเอิ้นครีมหั้นนะแล้วหลานหั้นนะสิไอกว่าเก่าหั้นนะทุกคนเฮาก็เลยว่าหาแนว
ครีม
อ่าเฮ็ดแบบ จังไดง่ายๆง่ายว่าซั่น
ง่าย
<laughs> ง่ายจังไดก่อน พี่น้องอยู่ข้างหลังไอ้จ่าหันอย่าว่าหกเด้อซะซึ่งมันเป็นอันสองห้องติดกันแล้วมันคือว่าหกหกทางฟากนั้นก็มากองทางฟากนี้ก็ไปกองคือกันแล้วคือไปหกให้จริงก็บ่ได้หกตรงห้องเฮาว่าจ้า
ๆแต่จริงก็หกเลย
นี่เนาะ
แต่จริงก็หก
เอื้อยหันสีต้มอันกะทิแล้วก็วุ้นแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เอาใบเตยใส่เนาะทุกคนเนาะง่ายๆอยู่เรื่องต้มหั้นน่ะแต่ก่อนสิเฮ็ดได้ก็แม่นเรื่องง่าย แล้วน้องยูก็สิมาแกะปีโป้เนาะทุกคนเนาะก็สิมีหลากหลายสีแหนี่ เป็นปีโป้อันนี้ จะมาแกะแกะแกะแล้วก็เลียนใส่จานเนาะเดี๋ยว มาเบิ่งอีกทีนึงเนาะทุกคนขั้นตอนต่อไปเฮามาเบิ่งกันเลย ว้าวพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิแล้วละสิแล้วซะ <laughs> ตอนนี้คือปีโป้ของเฮาก็สิได้อยู่ประมาณนี้
ทีนี้ มันจะเป็นยังไงเนาะ
อุ้ยเห็นบ่ไปเอาไข่ซื้อแล้วเป็นแบบนี้เลย ก็คือตอนแรกเฮาว่าสิบ่ใส่ไข่แล้วทุกคนแล้วเอาไปเอามาแล้วพี่ว่าพี่จ๋าว่าใส่ไข่มึงก่อนไปไข่ไข่ตีบ่แตกตาย ไปอันโอ้ยหมดเลยแม่มึงน่ะ
เออมันจึงงาม ประดับประดาย้อนสีไข่นี่ก็เห็นสิเนาะ
ตายตาย
บ่ต้องเฮ็ดเต็มเนาะมันจึงเห็นหัวปีโป้เนาะ เนาะอันนี้ปีโป้
อันเลือดดิ
อุ้ยใส่ถ้วยใส่ก็ได้บ่เป็นเด้อบ่มีผู้ใดหาย
เลือดแล้วเสเจาะ อันนี้คือมันแข็งแล้วสิเอามาประทบทบทมสุกันแล้วเหอะละเอ็ดตั้งเอาว่ะอีกบัดนึงว่ะ
ยองอีกเด้เฮ็ดเค้กสองชั้น
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดดีใจบ่
ใจ
ดีใจตบมือเด้เย่เด้ เย่เด้ เฮ็ดจังได
ใส่ไข่ลายโพด
อ่ะลูกบ่ดีใจวะ
ใจ
เจ้าของวันเกิดนี่
มีใจ
สิเฮ็ดห่วมนำแล้วได้อันกินไปโป้ไปแล้วหมดห้าหกอัน
โอ้ใส่นี่นะมา
เออใส่นี่ให้เพิ่นแด้
โอเคโอเคโอเคมามา นั่งลงนั่งลง เออเออตักใส่ให้เด้อ โอ้ย ว้าวว้าวเด้ ว้าวเย่เด้
อ้าวคือประตูแมวห้อง
เย่เด้ เห็นอะไรเย่โยมือขึ้น เต้เดียวเลย
ตบมือ ตบมือบ่แม่นโยมือ อืมเย่แก
ว้าวมันเพิ่มไข่เป็นซีซั่นเพราะว่าเราบ่มีครีมแต่งหน้าเราต้องเอาเอาไข่แต่งหน้า ว้าย <laughs> ไปเลยบ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลยไปก่อนนะ
บ๊ายบายเดี๋ยวหาเค้กค่อยแข้งก็เด้อแล้วจึงมาเป่าเค้กนำกันเนาะแม่
ไปก่อนนะ
อืมทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่เค้กแข็งเนาะทุกคนเนาะว่าเราสิประประดับประดาเอียงใส่ได้เฮ็ดจังใดได้ทุกคน อืมลูกที่ได้ Happy birthday to you Happy birthday โอ้เกือบเตะผาเขาเกือบเกือบเค้กไม่ได้กินซ้ำเลยนะโอ้โอ้โอ้ อืม ว้ายทุกคนตอนนี้เราก็เตรียมเครื่องแล้วหมดแล้วเนาะเราก็สิแยกเส้นแยกต้นแยกผักแยกเห็ดเข็มไว้อยู่ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวเราเตรียมเครื่องแล้วแล้วเราก็สิไปเฮ็ดน้ำแจ่วต่อเนาะทุกคนเนาะบอกเลยว่าน้ำแจ่วสูตรนี้นะทุกคนคือแบบเด็ดแฮงคนที่ได้กินบอกเลยว่าฮับฮองเลียฮอตซอกจูบฮอตมือเนาะทุกคนเนาะบ่แม่นอย่างใดมันย้อยลงแขน <laughs> ก็เลยว่าได้เลียซอก ไปทุกคนเดี๋ยวน้องยูสิไปตำเครื่องอ่าเฮ็ดสีส่วนก่อนเนาะแล้วทุกคน วุ้นของเฮาก็คือเซ็ตเหียบห้อยเด้อทุกคนเนาะพึ่งเด้อแข็งเด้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 งมาละอู้แข็งแหงทุกคนไหม แป๊บเดียวหนึ่งปิ่นละ นี่งามขนาดเลยทุกคน อันนี้คือสูตรน้องบอมเอ้ยน้องยูและพี่จ๋าเนาะคักขนาดเลยพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราจะไปตำเครื่องเฮ็ดอ่าจุ่มจีนก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็คือสิมาเริ่มกวดอ่า ปีเอ่ยจุ่มจีนก่อนเนาะทุกคนเนาะซึ่งแต่ละเทื่อที่น้องยูเฮ็ดน่ะน้องยูสิคั่วแบบนี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อแล้วมันก็สิแบบแซ่บแซ่บเราเอาเครื่องปรุงหั้นนะทุกคนเครื่อง คั่วใส่เครื่องปรุงเนาะเครื่องปรุงของเราก็สิมีนี่หัว อ่าหัวซีไคร้แล้วก็ขิงมะเขือ อ่ากระเทียมแล้วก็หัวผักบั่ว เนาะทุกคนเนาะเราก็สิเอามาคั่ว
เกลือเป็นนัว
เอาเอามาคั่วอู้แท้มันมีส้มทุ่ง เอาสิจีกใส่อีกถุงนึงก่อน นี่ทุ่งยำจีนที่เรากินก็สิประมาณนี้
ปิ้งเอ้ยยำจีน
เออยำจีนจ้ะ
เสฉวน
เป็นส่วน
จุ่มจีน
อืม อืมจีเป็นตาแซ่บขนาดนะพี่น้อง
มืดๆหน่อยนึงค่ะพี่น้อง
เราก็สิคั่วคั่วให้หอมแล้วเราก็สิตักออกแล้วบัดนั้นเราสิกินเทื่อใดแล้วเราก็จึงสิตักใส่เทื่อน้อยเทื่อน้อยหั้นนะทุกคนแล้วมันสิหอมหอมเครื่องเทศแล้วบ่เฮ็ดให้เราเจ็บท้องบางคนกินมักกินจุ่มนะมักเจ็บท้องเจ็บนั่นเจ็บนี่เพิ่นว่าแต่ว่าสูตรของน้องยูอันเฮ็ดตัวนี้หั้นนะทุกคน
โอ้ยเออแลนเข้าห้องน้ำบ่ทัน
ว้าว ว้าว ตะกี้แม่อันสีขาวๆอันนี้นะบ่กล้ากินได้ย้านแม่นสารกันบูดบ่อันเดอจังซี่นะทุกคนบ่มีไผกินได้ตะกี้นะ หอมบ่หอมบ่ ว้าว <laughs> พี่น้อง เมื่อกี้นี่เอาเครื่องใส่แล้วลืมให้ทุกคนได้เบิ่งแล้ววันนี้เราสิเอามาเอาผักใส่เราสิต้มไปจากซีก่อนแล้วก็จึงไปใส่อันเตา
หม้อแดง
เออหม้อแดงนะทุกคน ใส่สำนี้ก่อนเนาะอย่างน้อยมันล้นหม้อพอ
ประกาศข้าวซะแล้ววะ
ใส่แล้ว แล้วมันล้นหม้อก็ โอ้เกือบถึงตาของ แม่สีเรือนอัน เสียงอย่าง
ใส่อีกไหมผัก
มันสิล้นหม้อจ้า จะบึ้งหม้อเจ้ากับบึ้งอันเต่าแน่ <laughs> บึ้งหม้อแดงกับหม้อข้างพี่น้องตอนนี้ก็คือมาครบหน้าครบตากันละเด้อเนาะก็สิมีไอพีไอปูไอป่าไอทิศเนาะมากินข้าวนำเนาะทุกคนเนาะมากินจุ่ม มากินเซส่วนเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีคนน้อยสองคนซ้ำกับว่า ไปตีเซิร์ฟพี่น้อง <laughs> พากันวุ่นแฮงบ่เด้อก็ได้ คนเดียวเอาไปอยู่ได้แต่ละคนนี่นะต้องเป็นสองคนจึงควบคุมได้
ป้าเป็นวะ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อเนาะซึ่งเขาสิกินสิกินเซส่วนก่อนแล้วจึงสิอ่าเป้าเค้กเนาะทุกคนเนาะนี่ อันนี้เฮา
โอ้ไปไปไป
ออกมาลูกออกมา
แม่
ไปทุกคนเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินข้าวกินอันเซส่วนก็ทุกคนเด้อตอนนี้ก็คือแบบวุ่นๆนิดนึงเด้อทุกคน
แลนซ้ายแลนขวา
มามาประคองเบาผีไว้ถึงบึง
วุ่นแฮงมีหลานก็เป็นอย่างซี่แหละ
บอบอบอเบิ่งปากอันนี้มาหอมแก้ม บอหอมได้แล้ว บอบอพี่เปิดอะไรเลยเปิดเปิดยัง
เปิดงานก็จะ
ยังยังยัง
กินก็แล้วนะไอไอป่ากินแล้วนะ มาถ่ายคลิปก่อนซื้อ ตอนนี้ก็คือได้เวลาเวลาที่เป่าเค้กแล้วพี่น้อง ก็อาจจะฟดๆหน่อยหนึงเนาะ
ตบมือกันไหมตบมือกัน
ตบมือตบมือ
อย่าฟ้า ตบมือกันนี้
ตบมือก่อนตบมือก่อน
ตบมือกัน
Happy birthday
Happy birthday to you อย่าเป่า
ภาษาไม่ได้ตบมือแล้วบอกบอกเลย มือกันตบมือ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
มาเลย เป่าเป่า
เย้
ดีเปล่าเนี่ย
เป่า
ดีเปล่าเนี่ย
ดีเป่าเนี่ย
เดี๋ยว
เย้
ดีเป่าดีเป่าดีเป่าวันนี้น่ะ พอแล้วพอแล้ว
ดีอย่างนี้นะครับผม ดีอย่างนี้นะ
อาปูเอาเป่า
ไปเลย
เป่าเสือดีไหม
เป่า
เสือดี
ดีเป่าดีเป่าเป่าเป่าไหมเป่าอีก
ว้าว
เป่ามา เย้
น้ำลาย
เปิดไฟแบบนี้นะ
น้ำลายน้ำลายดิ
เค้กบุเปียกได้หรอดิ
น้ำลาย
เย้เป่าแล้วแล้ว
เอาว่างเขาอยู่
ไอ้มานั่งบังโมเดล
สูงสูง
โอ้ทูแดงทูแดง
จังไหน
เอาทูแดงไหน
ถูแดงถูไม่ทิ้งก่อนถูดีๆถูดีๆยิ้มรอ
มันแข็งไหมมันแข็งไม่ผิดเอามันมันแข็งไหม
เดี๋ยวเอาไป
เอาแมวนี่ ยิ้มรอยิ้มรอยิ้มรอได้เจ้าของวันเกิดเอาจับเค้ก
มันอาบน้ำมัน
อ้าว อ้าวจับเค้ก
เอากระเป๋ามาแข็งมา
จับเค้กจับเค้กจับ เออจับ
มันตื้น
จับยิ้มรอรอยิ้มรอรอยิ้มรอ
หนักๆที่มันจับได้เลย
ยิ้มมาแม่ยิ้มแม่โอ้ยสิได้กินอยู่บ่เค้กนี่นะจับเออยิ้มยิ้ม
ยิ้มรอ
ยิ้มรอยิ้มรอ
ยิ้มรอยิ้มรอ
ยิ้มรอ
อันนั้นจะมีนะ
บินมาพี่แม่
ถุงแล้วนะคะ
นัดนัดเบิ่งสยูพี่นะนัด
เมื่อกี้กับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไก่ปลาวันนี้แม่ลูกกระบัง
ไม่เอา
ตอนนี้เขาก็สิพากันมัดแขนเอา นะทุกคนเนาะ
คนมาอยู่เหือนอยู่ศาลอยู่น้ำพ่อน้ำแม่อยู่เหือนอยู่ศาลเด้อ
เขาจะเป็นวันเกิดหรือเปล่า
ได้
นี่นี่เอาไปเถอะ
ไปที่ไหนให้มาอยู่เหือนอยู่ศาลน้ำแม่เด้อลูกเด้อ
โอ้ยสยูก็อยากมีวันเกิดเด้ คือว่าได้ไล่ใบให้เนาะ
มัดแขนก่อน
เงินก็ดี
มัดแขนก่อนมา
ถูกก่อนถูกก่อน
อย่างน้อย
ให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเด้อ
ให้เอาเงินเก็บไว้
จัดวันเกิดเด้อวันนี้นะการใหญ่คำ
โอ้นี่
เด้อ
นี่ก็อยากมีหน้าที่
เออนี่นี่เออนี่
สุขภาพแข็งแรงเด้อพัฒนาสิ่งใดไปสิ่งนั้นเด้อบัดนี้เด้อ
ความเจ็บให้ได้ความไข่อย่าให้มี
เอา
ความเด้อ
มาทุกคนตอนนี้ก็สิพากันมากินเค้กละ เค้กวุ้นมะอันเค้กอันเดอะกอปิโป้เอาเจะคองวันเกิดบ่กิน
กินกินจะได้
นี่กินหรอ
กินเด็ดตัว ป้อนป้อน
มันบ่ได้เฮ็ดบ้านแน่นอน
กินก้อนมาสามก้อน
ไปต้มน้ำละ
อืมบ่ได้เฮ็ด
ป้อนป้อน
เอากินไหม
กินบ่เบียร์
ไปละ ไปแล้วทุกคน
อ่ะจุบนะจุบไปไปอันก่อนไปเอา
เนาะ
จุดแม่จุดแม่
เอา
จะได้จ้า
จะได้
จะได้จะได้ จะได้จะได้
อ๋อดีว่าสัตว์
บาย
บ๊ายบายเพิ่นอำลากันแล้วทุกคน
ไปอยู่เนี่ย
บ๊ายบายเด้บ๊ายบายเอาลูกก็สิเมื่อว่าลูกคือบาย นี่ ลูกคือเมื่อ อืม ตอนนี้ อันไอทิศกับไอป่ากะสิเมื่อแล้วเนาะทุกคนเนาะ กะสิได้กลับและเป็นเวลา อ่า สิบเอ็ดโมงสี่สิบสองนาทีอู้เกือบพอสองโมงเนาะทุกคนนั่นก็คือสิบโมงกลางคืนนั่นเอง ไง
ใจเออใจใจ
ใจเด้อ
เอิน ขอบใจเด้อออดี้เด้อ บายบาย บายบายขอบใจเด้อไออันไอทิศไอป่าเด้อ มักฮองไอป่าไอทิศสนได้บุญมักฮอง
ได้ได้ได้
นอนน้ำบ้าพี่บ่ ไปนอนน้ำบ้าพี่บ่ ไปบ่ ฮะ ไปนอนน้ำบ้าพี่บ่
บอบอ
เมื่อน้ำเมื่อบ้าพี่นะ เมื่อบ้าพี่กับปูนะ
บอบอบอ
เนาะ เนาะ เนาะ
โดยมาไหมโดย นี่เมื่อแล้วตาย
ไปเอาน้ำให้สาวกินไป ไปเอาน้ำให้สาวกินไปไป
ไปไปเอาน้ำไปคำฮูน่ะ
ไปไปเอาน้ำให้กินไป
จอกจอกแล้ว
ป้าคำฮูขนาดเอาน้ำมาให้สาวปู
เอาน้ำเย็นเอาน้ำเย็นเอาน้ำเย็น
ป้า
เอาน้ำเย็นใส่น้ำก้อนเยอะๆโอเคบอ
จะนำก้อนไปนะเด็กเสิร์ฟ <laughs> เด็กเสิร์ฟ
เออมันก็เสิร์ฟอีกทีละวะเจ้าของวันเกิดเนาะ
อืม
บายบายนะทุกขอบใจนะ ทุกขอบใจก่อนขอบใจเด้อให้ตูดน้ำเนื้อมือนี้เด้อ
ไป
อย่าฟ้าวแต่ไล่เลยเนาะให้เล่าก่อนแน่ อย่าฟ้าวเล่าก่อนมาแล้ว เล่าก่อน ฟ้าว
บอมันไปมันสิไปนำตีบ่
ไปนำ
ไปไป
ไปไปบอเมือ
ขี่นี่เนาะพาไปขี่รถไปเงี้ยเงี้ยเงี้ยไป เงี้ยเงี้ยเงี้ยไป
ไป
พาไปเงี้ยเงี้ย
คือเป็นบ้าไป
เงี้ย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 
ยิ้มเราจะได้ไหม มันอยากนอนที่บอกนอน
นอน
ดึกละ สิฮอดสิบเอ็ดโมงละ
เมื่อกันได้
ไป
ไป
ไปกันนะ
บ๊ายบาย พูนอันจุบลาปุ๊บปะ
อาบน้ำไปเด้อเหนียวเหนียว
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ว่าได้สิเฮอนอนนำเด้อเขาบ่อาบนะ
ไป
เม่น
เมื่อกันเด้อ มื้อหน้าไปเดี๋ยวดีเด้อ
โดย
ไปขี่รถถีบเด้อ
โดย
ไปปะ
ไป
ไปกันนะเมื่อแท้เลยนะไป
ไปน้ำเตี้ย
ไปสิ
ไปน้ำเตี้ย
ไปตาลีแล้ว
ทุกคนตอนนี้เอื้อยอายเพิ่นก็ได้กลับหมดละเด้อเนาะและเจ้าของวันเกิดนั่นก็คือลับปุ๋ยนั่นเองเนาะพี่น้องเพราะว่าหมดฤทธิ์เนาะทางแลนทางไล่ทางว่าอันเดอสารพัดแนวเลยทุกคน เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นก็ดีใจแหงเนาะทุกคนเนาะก็คือแม่และสาวอยู่นะจัดวันเกิดให้เพิ่นย้อนหลังเนาะทุกคนแท้จริงแม่นวันเกิดแม่นอ่าถึกมื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้จัดให้เพิ่นเนื่องจากว่า มื้อวานนี้ทุกคนน้องยูหั้นนะไปเวียกมาดึกแล้วเนาะทุกคนเนาะก็บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นแล้ว เพิ่นหั้นน่ะไปเอากาไฟกับเทียนอยู่ไสมาบุซึ่งน้องยูหั้นน่ะจะมีเทียนกับกาไฟไว้ใต้ยาอุดยุงที่อ่า เอ่ยยาเขาเอิ้นเรียกยาอ้อยหั้นนะทุกคนที่เอาไว้อุดยุงอ่าเวลายุงหลายหั้นนะหั้นแหละแล้วเพิ่นจับอ่าเทียนกับกาไฟมาให้น้องยูแล้วว่าเป่าเป่าว่าซั่นตายเด้อว่าฮู้ทุกคน เพิ่นหั้นน่ะจับมาให้น้องยูจนได้ซิดกาไฟให้เพิ่นแล้วก็เป่าฮ้องเพลงให้มื้อวานนี้นะบอกมอดไฟได้ไฟไฟว่าซั่นน้องยูละตายเด้อฮู้เอาแท้เอาว่าว่าฮู้บอกว่ามอดไฟแล้วก็เฮ็ดวันเกิดให้เพิ่นเป่าเมื่อคืนนี้นะซึ่งก็บ่ได้อันแบบมีเค้กหั้นนะทุกคนเมื่อคืนนี้นะมีแต่เทียนกับกาไฟเป่าให้เพิ่นเนาะแล้วเพิ่นก็ดีใจเอาแท้เอาว่าแล้วมื้อนี้เราก็เลยว่ามาเฮ็ดย้อนหลังให้เพิ่นเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดอ่า เค้กปีโป้ให้เพิ่นเนาะย้อนหลังเพิ่นก็ดีใจแฮงเนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็เอิ้นเอื้อยๆอ้ายๆเพิ่นมากินจุ่มนำเลยเนาะทุกคนอ่าเพื่อมาเลี้ยงงานวันเกิดให้เพิ่นให้เพิ่นดีใจเนาะทุกคนเนาะและช่วงนี้เนาะพี่น้องก็บ่ค่อยได้เห็นน้องบอมน้องยูเนาะอยู่นำกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องยูสิมาเล่าให้ฟังเด้อว่าสาเหตุหยังเราจึงสองคนจึงได้แยกกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะและน้องบอมก็คือได้ไปอยู่บ้านและน้องยูหั้นนะอยู่เวียงจันทน์เป็นย้อนหยังเนาะต่างคนก็ต่างถ่ายวิถีชีวิตของตนเองให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อก็สิถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วกลับมาแต่ว่าเราก็อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปร่วมกันแต่ก็จะมีบางครั้งคราวที่เราจะไปเจอกันเนาะทุกคนเนาะถึงว่าจะอยู่ไกลกันแต่ว่าอ่าระยะทางบ่แม่นอุปสรรคที่จะไปหากันเนาะทุกคนเนาะ อี พี นี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อยังไงก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูและก็ครอบครัวนำเด้อพี่น้องเด้อลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย